สวัสดีค่ะเธอวันนี้เราจะพามาตำส้มตำด้วยพริกฝรั่งอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นพริกที่เผ็ดมากๆค่ะ แฟนบอกว่าเผ็ดกว่าพริกของไทยประมาณสามเท่าค่ะ ซึ่งนางก็เป็นคนซื้อมาจากช็อปนะคะ เราเอามาให้ฉันดูแลด้วยความที่ฉันก็รักผักของฉันทุกต้นนะคะ ฉันก็จะดูแลเอาใจใส่แล้วพริกก็ออกดอกออกผลเยอะมาก แล้วนางก็แบบตื่นเต้นเธอเธอช่วยช่วยเอานี่ไปตำส้มตำที นางก็คือมีความ happy แล้วก็มีความแบบภูมิใจนำเสนอมากแต่ว่าพริกอันนี้เธอใช้แทนพริกของไทยของเธอได้เลยนะ เราก็กล้าๆกลัวๆก็ใส่ไปแค่ครึ่งเม็ดนะคะ เราก็จะมาลองดูว่าวันนี้จะเผ็ดหรือเปล่า และแล้วตำขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะจัดจานได้เลยจ้ะ น้ำก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าปลาร้าแพงค่ะ
นัวมากเธอ แต่รอบหน้าน่าจะต้องใส่พริกทั้งเม็ด มันไม่ค่อยเผ็ด อันนี้อร่อยมาก หอยเชลล์หรือเปล่า กินแบบยูทูบเบอร์ไหมเขาจะเอามากินแบบกับอีหยังยังไงเวอร์เวอร์แบบนี้ได้ไหมเธอ?